ผ่านมาเพราะมันแห้งแล้วมันทำ นาปรังแล้วว่าเอาน้ำมาทำยาก มันช้าไม่ทันเวลา
ที่เริ่มในการทำทางน้ำหรือทำคลองดินสาย ทุ่งชัยไปคลองอีสานเขียวครับ ของการทำคลองนี้นะครับก็จะเป็นการระดมทุนจากพี่น้องกลุ่มผู้ใช้น้ำ ในเบื้องต้นนะครับครัวเรือนละ 1,000 บาท เป็นต้นทุนในการนำร่องในการดำเนินการ
ขันน้ำทางพี่มาทางกันทอมมามันก็มาแห้งมันก็จะได้ ไหลไปพี่น้ำไปพี่น้ำ
ครับ
ขันน้ำทางพี่มาก็มาพี่กระจายฮอดพุ่น
ครับ
น้ำทางพุ่นมากับมานี่ลงพี่
มาตั้งพี่ ไปนำกันมานำกัน
<laughs> บัดนี้นะหน้านี่ก็เอาน้ำออกง่ายบัดนี้ น้ำออกลงพี่เลยเวลาเกี่ยวอะไรอย่างนะครับ
ส่งน้ำเล็กๆขนาดที่เราทำกันเนี่ยเราก็คิดว่าในอนาคตเราน่าจะได้เป็น คลองที่มีความมั่นคงก็คืออยากได้เป็นคลองดาดนะครับเดี๋ยวอันนี้เราก็น่าจะร่วมกันขับเคลื่อนโดยการนำเสนอโครงการ สู่หน่วยงานท้องถิ่นหรือว่าสู่หน่วยงานรัฐ ในอีก ขั้นต่อไปนะครับ
ศรีสะเกษก็คือจังหวัดหนึ่งที่มีภูมิประเทศอาณาเขตติดกับประเทศกัมพูชา มีรูปแบบของการอยู่บนภูเขาสูงคล้อยลงสู่ที่ต่ำ แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำเป็นจำนวนไม่น้อยเพื่อใช้ในการเกษตร บางพื้นที่ไม่ได้อยู่ในเขตชลประทาน ก็ต้องหาวิธีการจัดการน้ำเพื่อทำการเกษตร อย่างเช่น ในช่วงฤดูแล้งเช่นนี้ เกษตรกร ในพื้นที่ของตำบลปรือใหญ่และตำบลศรีตระกูลของอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ต่างระดมความคิด แล้วก็สละที่ดินของตัวเอง รวมไปถึงสละทุนทรัพย์ด้วย เพื่อให้ได้คลองส่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรของตัวเองครับ
จริงๆในศรีสะเกษเราก็มีเขื่อนเยอะแล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำก็เยอะตำบลศรีตระกูลเนี่ย จะอยู่ในเขตที่ใกล้ที่สุดก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยสลาถ้าคำนวณระยะทางก็ประมาณสัก 30 กว่ากิโลของศรีตระกูลเนี่ยจะเป็นคลองอีสานเขียวซึ่งอยู่ห่างจาก เขตสันปันส่วนน้ำประมาณ3 กิโล คลองอีสานเขียวของเราเนี่ยจะเป็นคลองปิดนะครับเป็นคลองปิดก็คืออยู่เฉพาะเขต ก็คือจะอยู่ระหว่างตำบลศรีตระกูลแล้วก็ตำบลปรือใหญ่นะครับคือเราไม่มีเส้นทางเชื่อมต่อกับ คลองส่งน้ำของ เขตชลประทานนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอย่างนั้นถ้ามันว่างแล้วเราก็น่าจะเชื่อมต่อคลองส่งน้ำเราเนี่ย กับเขตชลประทานเพื่อที่จะ แบ่งน้ำมาเก็บ ให้มีน้ำอยู่ในเขตพื้นที่ เพื่อที่จะ ให้เกษตรกรได้นำน้ำตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์บ้าง
ที่เริ่มในการทำทางน้ำหรือทำคลองดินสาย ทุ่งชัยไปคลองอีสานเขียวครับ ของการทำคลองนี้นะครับ ก็จะเป็นการระดมทุนจากพี่น้องกลุ่มผู้ใช้น้ำ ในเบื้องต้นนะครับครัวเรือนละ 1,000 บาท เป็นต้นทุนในการนำร่องในการดำเนินการ เนื่องจากว่าถ้าเรารองบประมาณจากส่วนราชการก็อาจจะเกิดความล่าช้า ไม่ทัน ความต้องการและก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องทำนาปรังทุกๆ ปีครับการ บริหารจัดการน้ำของพี่น้องกลุ่มผู้ใช้น้ำก็จะใช้ลักษณะของความร่วมมือ นะครับของภาคประชาชนเป็นหลักโดยเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกกลุ่ม อ่างชลประทานห้วยศาลาเดิมนะครับ แล้วก็ เราก็จะ มีการ แบ่งสรรปันส่วนน้ำนะครับอย่างเสมอภาคนะครับ เพื่อ ให้พี่น้องได้รับประโยชน์อย่างเท่าเทียมนะครับ โดยเรามี ทางน้ำให้น้ำผ่านแล้วนะครับ ก็จะน่าจะได้รับผลประโยชน์ ร่วมกันในระยะยาวต่อไป
ลอกคลองส่งน้ำจากบ้านทุ่งชัยมา คลองอีสานเขียวนะครับ เพื่อให้พี่น้องชาวตำบลปรือใหญ่ ได้ทำนาปรัง และก็ตำบลศรีตระกูลเป็นบางส่วนนะครับ ที่จะได้รับน้ำจาก เขื่อนห้วยศาลา ซึ่งเป็นเส้นทางหนึ่งเพื่อที่จะส่งน้ำไปยังคลองอีสานเขียวเรา พี่น้องเราได้บริจาคทรัพย์นะครับ เพื่อช่วย เป็นค่ารถในการขุด คลองช่วยสละพื้นที่กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ให้คลองน้ำได้ผ่านและได้พี่น้องได้ทำนา นะครับ
ที่มีคลองไส้ไก่ผ่านนามา ที่นาเรานั้น มันได้ประโยชน์ดีมาก และอยากได้ต้องการจะใช้น้ำตอนที่ทำนาปรัง ให้มันมีประโยชน์ผ่านมาเพราะมันแห้งแล้วมันทำ นาปรังแล้วว่าเอาน้ำมาทำยาก
อืม
มันช้าไม่ทันเวลาอนาคตอยากให้มี
ได้ ก็ยังดี
คลองดาดเป็นคลอง ปูนต่อไปเป็นในอนาคต ถ้ามันได้
ครับ
ก็ยิ่งดีมาก
ท่อหาเก็บท่อเก่ามาใส่ก่อน เวลามีงบเขาจังค่อยสร้างเฮ็ดอันนี้ใหม่ ใส่พอแต่ได้แก้ไขก่อนสินะไปหานำกันหาบ่อนท่อที่บ่อนใดเขาเอาออกเหลือไว้นะ
อ๋อ
จากสีตระกูลตัวนี้ท่อนี่เอามาแต่สีตระกูล
อืม
ทำคุณท่อมาแต่ปรือใหญ่ ทางนี้ก็ซอยกันสินะบ่เสียก็บ่ได้เลยครับก็อยากพากันอยากได้น้ำ
อืม
<laughs> อยากได้ร่องทำร่องไว้นะ
อืม
ถือว่าถือได้นี่ จากคุณมาพี่ฮอดพี่มาฮอดพี่นะ
จนแล้วเนาะ
ครับรถเขาก็ไว้นำรถแบบเขาเฮ็ดไว้นะ
ครับ
คันน้ำทางพี่มาทางกันทอมมามันก็มาแห้งมันก็สิได้ ไหลไปพี่น้ำไปพี่น้ำ
ครับ
คันน้ำทางพี่มาก็มาพี่ก็จ่ายฮอดพุ่น
ครับ
น้ำทางพุ่นมากับมานี่ลงพี่
มาตั้งพี่เออไปนำกันมานำกัน
<laughs> บัดนี้นะหน้านี่ก็เอาน้ำออกง่ายบัดนี้ น้ำออกลงพีเลยเวลาเกี่ยวอะไรหยังนะครับ
พออยู่ในเขตเดียวกัน
ปันอยากได้ก็พากันปิดเอาก็เบงกันไปสั้นเลย
ทีนี้ความคาดหวังในอนาคตนะครับคลอง ส่งน้ำเล็กๆขนาดที่เราทำกันเนี่ยเราก็คิดว่าในอนาคตเราน่าจะได้เป็น คลองที่มีความมั่นคงก็คืออยากได้เป็นคลองด่านนะครับเดี๋ยวอันนี้เราก็น่าจะ ร่วมกันขับเคลื่อนโดยการนำเสนอโครงการ สู่หน่วยงานท้องถิ่นหรือว่าสู่หน่วยงานรัฐ ในอีก ขั้นต่อไปนะครับ
และในขณะเดียวกันผู้นำชุมชนทั้งผู้นำท้องถิ่นและท้องที่รวมไปถึงเกษตรกรของที่นี่ ต่างก็ได้ดำเนินการเพื่อที่จะให้ภาครัฐได้ดูแลสนับสนุนส่งเสริมให้คลองส่งน้ำแห่งนี้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไป